มันมาแล้ว กล้วยสวล้มพิธา คำนูนรับเรื่องจริง ลายหลุด สวถูกเสนอกล้วย ไม่โหวตพิธา ชี้ไม่ได้ยกคุยที่ประชุมวิป จากกรณีที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล เปิดประเด็นว่ามีการขู่เสนอผลประโยชน์ แบล็กเมล สว ที่จะโหวตสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล โดยล่าสุดมีภาพข้อความจากกลุ่มไลน์สว บีบให้โหวตไม่เลือกนายพิธา โดยข้อความตอนหนึ่งมีอยู่ว่า ถ้าดิฉันจะบอกว่า ดิฉันถูกเสนอกล้วยให้ไม่เลือกเสนอตำแหน่งหลังจากจบสวไปแล้ว ทุกเรื่องเหล่านี้เกิดกับดิฉันเอง ถูกด้อยค่า ถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม ถูกละเมิดสิทธิ์ ดิฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกกระทำจากสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีด้วยกัน ล่าสุดที่รัฐสภา นายคำนูนสิทธิสมาน โฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีลายหลุดสวว่า ไม่มีการพูดคุยในที่ประชุมวิปวันนี้ และยังไม่ทราบว่าเป็นท่านไหน แต่คงไม่ปฏิเสธว่าหลุดจริง เมื่อถามถึงการพูดถึงข้อสงสัยว่าการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรอบแรกไม่ผ่าน จะหมดสิทธิเสนอในรอบสองหรือไม่ นายคำนูนกล่าวว่า ก็มีข้อสงสัย แต่ไม่ได้มีข้อสรุปแต่ประการใด และไม่น่าจะเป็นประเด็นใดๆ ในวันที่ 13 กรกฎาคม เพราะการเลือกนายกตามรัฐธรรมนูญไม่อาจสันนิษฐานได้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ แต่เมื่อผลการโหวตออกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นเรื่องของประธานรัฐสภาจะตัดสินต่อไป และหากสมาชิกสงสัย ก็เป็นปกติที่จะลุกขึ้นสอบถาม แต่เชื่อว่าไม่ใช่ประเด็นของวันที่ 13 กรกฎาคม หากมีผู้หยิบยกมาถาม ก็เห็นว่าประธานไม่จำเป็นต้องตอบ เพราะยังไม่เกิดขึ้น แต่ทุกอย่างมีข้อบังคับ และรัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้ว เมื่อถามว่าจากกระแสข่าวที่จะมีมวลชนมาชุมนุมหน้ารัฐสภา จะเป็นเหตุให้สมาชิกใช้เป็นข้ออ้างในการลาประชุมหรือไม่ นายคำนูนกล่าวว่า การโหวตเลือกนายกเป็นการปฏิบัติหน้าที่สมาชิกรัฐสภา เว้นแต่มีเหตุจำเป็นสุดวิสัย เช่น ป่วย หรือไปราชการต่างประเทศ แต่ไม่ได้มีเหตุที่จะคิดไปล่วงหน้าว่าจะมาหรือไม่มา การมาแสดงออกของมวลชนเป็นสิทธิอันชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้เมื่อเป็นการประชุมร่วมรัฐสภา ก็เป็นหน้าที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ที่จะดำเนินการร่วมกับหน่วยงานภายนอก และอำนวยความสะดวกสมาชิกในการเข้าออก ตอนนี้ยังไม่มีเหตุที่จะให้สมาชิกขอลา ทุกคนต้องมาทำหน้าที่ ส่วนจะคิดเห็นหรือตัดสินใจอย่างใด เป็นสิทธิ์ของแต่ละท่าน